สวัสดีครับ ผมนาย Natthapoom เจริญสุขรุ่งเรืองครับ รหัส 68301040166 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุกิจ ขุนโต รหัสประจำตัว 68301040178 ครับ
แป๊บนึงสวิตช์ตัวที่หนึ่งครับคือ x 1ครับสวิตช์ตัวที่สองคือ x 2ครับสวิตช์ตัวที่สามคือ x 3ครับสวิตช์ตัวที่สี่คือ x 4ครับ รีเลย์ตัวที่หนึ่งคือ y 1ครับรีเลย์ตัวที่สองคือ y 2ครับ
กดสวิตช์ตัวที่สองหรือกดสวิตช์ตัวที่สี่ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองทำงาน รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่สองหรือกดสวิตช์ตัวที่สี่
ข้อสามเลย
กดสวิตช์ตัวที่หนึ่งหรือกดสวิตช์ตัวที่สามส่งผลให้รีเลย์ตัวที่หนึ่งและรีเลย์ตัวที่สองหยุดทำงาน